โอ้ยลืมปลดเซฟ สองตัวครับสองตัวนี้ลอยน้ำปนกันไปนี่ เห็นเรือแล้วครับเห็นเรือแล้ว ผมลืมปลดเซฟ ลอยลอยเข้าไปใต้หางนะครับ ลืมปลดเซฟเข้ามานะ เอาอีกแล้วครับ ปลาลอยเข้าไปในในไม้นี่นะครับ ลุ้นเบิ่งว่าจะไปขึ้นใส่อีก เนมทางหนึ่งมันไปทางหนึ่งนะครับ โอ้ย สอดปืนลัดทางนี้ เนมหนักทางหนึ่งมันไปทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกเทื่อนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ ปลดเซฟรอเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ครับ เรียบร้อยครับตัวนึงดำๆลอยดำๆนะ เสร็จนะครับเกล็ดแตกทิ้งเลย เห็นแต่ท้องขาวๆอยู่ใต้น้ำนะครับ รออีกตัวหนึ่งจะขึ้นบ่อนะครับ มันเป็นฟองฟองฟองอากาศขึ้น มันจะเปลี่ยนสีทันทีนะครับปลาเวลาคูมันจม ผมมีเป็นเงาดำๆอยู่ใต้น้ำไปตอนนี้ เป็นปลาคูนะครับผมต้องเลือกเอาตัวหนึ่งก่อนนะครับ มันจะเปลี่ยนสีทันทีนะครับปลา เวลาโดน บ่แห้งหมดเลยนะครับไปเจอมันขึ้นมาเร็วนะครับ ต้องเตรียมพร้อมนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยผมเนี่ยเห็นมันหงายท้องพะงังเห็นตัวหนึ่ง ตัวที่ยิงไปนะครับแต่ว่าตัวคูมัน ลุ้นเบิ่งนะครับว่าที่สิขึ้นน้ำกันบ่นะ คันบ่ขึ้นนะผมก็จะขึ้นใหม่นะครับ เห็นแต่งดปลาหงายท้องปะงังอยู่นั่น โอ้ยรอนานจริงๆนะครับ บางตัวมันจะขึ้นไกลๆคู่นะครับบางตัวจะหายไปเลย ผมต้องเลือกเอาตัวหนึ่งก่อนนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าปลามันไปเรื่อยๆนะ บ่ขึ้นนะครับ ต้องวนทางใหม่ละทีนี้งานนี้ บางตัวก็หายไปเลยนะครับบางตัวก็ขึ้นเร็วนะครับ ดำๆอยู่ใต้น้ำผมว่าเป็นคู่มันนะครับลอยอยู่นั่น แม่นดีครับแม่นดี ยิงปลาคู่ตรงนี้ให้นอกนะครับนั่นน่ะ ลอยดำๆวนอยู่ใต้น้ำมีไผเห็นบ่นะ มันยังลอยวนอยู่คู่มันอยู่นะครับ ยังลอยวนนะครับหล่นหล่นหล่นน้ำกันครับ มันจะขึ้นจิบตรงนั้นบ่ มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องบอกต้นคอนะครับกลางหัวเลย นี่ ไม่ต้องบอกต้นคอนะครับกลางหัวเลย ยิงปลาคูตรงยิงให้นอกนะครับ ตรงยิงจุดแข็งนะครับอย่าไปยิงจุดต้นข้อต้นข้อปลาดินแห้งนะครับ เรียบร้อยทั้งสองนะครับยิงปลาคู โลกสวยเดินผ่านได้นะครับโลกสวยนะครับ จบทั้งสองเลยนะครับใส่สวยๆนะครับมื้อนี้ โอเคแล้วครับหมานนะครับมื้อนี้ สัมมะปี๋หมานแล้ว กระดุนตอนงุ่มน้ำกันนะครับ ตัวนึงอยู่ตรงนี้นะครับตัวนึงอยู่ตรงนี้ตัวนึงทัดกันไปหันนิดนึงนะครับ เนี่ยไปเห็นถ่องขาวๆอยู่ครับน้ำบ่ลึกปานใดนะครับจุดนี้